พระ แม่
มองดู
พระ แม่
มองดู
พระ แม่ มองดู โอ โป พระ แม่
มอง ดูฉันด้วยจ้ะ
มือลง
โวยโป้
สิวิกา ออกไปดูสิเสียงอะไรดังอยู่หน้าบ้านใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามาถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไป
อะไรคะคุณพี่ เอ้า คุณพี่
เร็วๆเข้า
เด็กนั่งอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช้
นี่ตัวเองนะลืมนิมนต์พระมานะพี่ยังไม่อยากว่าอะไรเลย
โอ้โห โอ้โห คุณพี่ใช้อีฉันอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เร็วๆเข้า
ค่ะค่ะกำลัง ออกไปดู
บนอยู่ได้
ใครมา
นี่
อุ้ยพระ นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพรจ้ะโยม
เจริญพร ครับ
เจ้าค่ะ ว่าแต่หลวงพี่จะธุดงค์ไปไหนกันเหรอเจ้าคะ
แต่อาตมามานะจ๊ะโยม
เจ้าค่ะ โอ้โห
หลวงพ่อเดินเหมือนลิงรูตังเลยอ่ะ มันไม่เมื่อยเหรอ ขอบคุณนะครับ
โอ้ย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณรางวัลที่
ไม่ใช่ครับขอบคุณนะครับ
มอบให้กับน้องเต๋านะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ย่างเข้าวันเกิดแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
ให้มาฝั่งเดียวเลยได้ไหม โอ้ย
สักครู่นะโยมพอดีว่า
ขอบคุณป้าแจ๋วครับ
ญาติโยมมา Happy Birthday หลวงพี่กันอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ
อายุวัฒนมงคล
ว่าอายุวัฒนะมงคล นี่กำลังจัดงานอะไรเหรอจ๊ะโยม
คือว่าอีฉันเนี่ยกำลังจัดงานมงคลเจ้าค่ะหลวงพี่
อ๋อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พรหน่อยหลวงพี่
อายุวันหน่วยสุขวยพระรวย
สาธุ
ทำไมโยมไม่รวยอ่ะ
ฮะ
โยม
เดี๋ยว
โยมไม่รวยเหรอ
รวยบุญจะรวยบุญ
มาอีกแล้วเหรอพี่
อ้าวมาอีกแล้ว
นี่ครับหลวงพี่ครับ
ดีเลยเอาไว้ฉันตอนดึก
ไหนอ่ะ
ขนมห่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอเวลาสักครู่นะครับ
สักครู่นะโยมนะ รีบหรือเปล่าจ๊ะโยม โยมรีบหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่รีบเจ้าค่ะหลวงพี่เจ้าค่ะ
รัด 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 รัดรัด รัด เรียวัน รัดเรียวัน เรียวัน
อะไรนะ
พี่เขาเรียกรับรางวัล
ก็พูดชัดก็ได้อ่ะ
ไอ้แก่ แก่ ไอ้แก่ไม่หายไป
อะไรนะ ไอ้แก้วบอก ไอ้แก้วมาแก้วมา
แก่ ไอ้แก่
อ๋อ
ไอ้แก่
โอ้โหหลวงพี่นี่วันเกิดหลวงพี่เหรอเจ้าคะ
Happy Birthday หลวงพี่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวอีฉันมาเจ้าค่ะ
เอามาแล้วจะโยมมาแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วค่อยเรียกก็ได้เจ้าค่ะ
แล้วโยมไม่มีของขวัญมาให้หลวงพี่เขาเหรอจ๊ะ
ไม่ได้เตรียมมาเลยเจ้าค่ะแต่พร้อมเป่าเค้กอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะหลวงพี่
เสด็จแม่จะไปเป่าของใครเขาล่ะ
แม่หยอกลูก
แจ๊
เดี๋ยวเสด็จพ่อก็ถีบเสด็จแม่ก็
เออ เป่าเค้กอ่ะ เป่าเค้ก
เจ้าค่ะหลวง วันเกิดปีนี้ฉันไม่ได้เป่าเค้กกับเขาเลย
เอามาเป่าเทียนหลวงตาไปก่อน
เอ๊ะ
ยังไม่ถึงวันเกิดเลย
หลวงตาก็
ไม่ว่าเอาเป่าเจ๋า
มา
เอาเป่าเจ๋า
อะไรนะ
เอาเป่าเจ๋า
ไม่เอากระเป๋าไม่เอา
โอ้ยเหนื่อยจังเลยนะ
นิมนต์เถอะหลวงพี่
ไอ้บ้า ไอ้บ้าบ้า ไปนะ ไปไม่ได้ ได้เปล่า ไปกี่บาท
ช่วยลุกหน่อยช่วยดึงขึ้นหน่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่
อย่า
อุ้มอุ้มอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
อย่าเลย
โอ้โห นี่
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ที่งานบ้านเจ้าภาพแข่งหัวล้านชนกันด้วยเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
อย่าก็ได้
นับหนึ่ง แต่ครู่นะจ๊ะโยม
เจ้าค่ะหลวงพี่
มาหลวงพี่
จ้ะคุณโยม
เสร็จแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
เสร็จแล้วจ้ะ
คือว่าอีฉันเนี่ยอยากจะถามหลวงพี่ว่าจะธุดงค์ไปไหนกันเหรอเจ้าคะ
อ๋ออาตมาว่าจะเดินสยามพารากอนจ้ะ
ไปสยามเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่ได้ข่าวว่าจีวรกุชชี่เข้า
โอ้โห ใช้แบรนด์เนมซะด้วย
เห็น
ว่าแต่หลวงพี่เนี่ยพอจะมีเวลาว่างบ้างไหมเจ้าคะ
ก็ว่างอยู่จ้ะถ้าเกิดว่าทำอะไรก็คงจะไม่ว่าง
สรุปว่างใช่ไหมเจ้าคะ
ว่างจะโยม
คือว่าอีฉันเนี่ยอยากจะนิมนต์ฉันหอหน่อยเจ้าค่ะ
นิมนต์ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะหลวงพี่
นึกว่าหอโยมจะได้ประเคนกันซะตรงนี้เลย
ไม่ใช่เจ้าค่ะอีฉันหมายถึงว่า อยากจะนิมนต์หลวงพี่เนี่ยเจริญพระพุทธมนต์งานมงคลเจ้าค่ะลูกชายแต่งกับหลานสาวเจ้าค่ะ
โอ้ ลูกชายกับหลานสาวแท้ๆมาเนี่ย
ใช่เลยเจ้าค่ะ
โอ้โห ญาติของโยมนี่เป็นคนเอาพี่เอาน้องเนาะ
แหมหลวงพี่ก็
ดีดีดีเงินทองจะได้ไม่ไปไหนเสีย
ใช่เจ้าค่ะ
อยู่กับตระกูลเรานี่เอง
เจ้าค่ะ
รับงานไปเลยจ้ะเดี๋ยวรับงานไปเลยไอ้เรื่องงานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจัยว่าไง
อุ้ยหลวงพี่ไอ้เรื่องปัจจัยเนี่ยหลวงพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเจ้าค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวอีฉันใส่ซองให้เจ้าค่ะเหมาเลย 2,000
เหมาพระ 2,000
เจ้าค่ะมากัน4 องค์ใช่ไหมเจ้าค่ะเหมาเลยเจ้าค่ะ
พระ
2,000
ไม่ใช่รถตุกตุกสิโยม
นั่นแหละเจ้าค่ะใส่ซองให้เจ้าค่ะ
รับงานไว้ไป ขึ้น
นิมนต์ด้านในเจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพร
เป็นไงบ้างศรีวิกาฮะ
พี่
พระอยู่ไหนล่ะอาสนะ
นิมนต์พระได้แล้วจ้า
นิมนต์พระได้แล้ว
ใช่พี่
ได้มากี่องค์แล้ว
4 องค์เลยจ้ะครบ
แล้ว ไหนอีกสองล่ะฮะ
อ้าว
นิมนต์ครับ
หลวงพี่ นิมนต์ครับ
นิมนต์เจ้าค่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเลยเลิกเลยยามเจ้าภาพเขา
ระวังนะครับบันไดบ้านผมมันชันนิดนึงนะ นี่พระใหม่เหรอครับเนี่ย
พระใหม่จะห่มผ้ายังตึงอยู่เลย
ถึงว่าสิครับ ระวังนะครับระวัง
เอามาขึ้นมา ขึ้นมาเลยหลวงพี่อีกขั้นเดียวฮึบหน่อยฮึบกั้นใจฮึบ ไปฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
เออ ไวดีไวดี นั่งสินั่ง เป็นพระประธานเนี่ยเหรอ
แล้วอีกองค์หนึ่งล่ะครับ
อ้าวนู่นอ้าวหลวงตาเล่นขี้ตัวเองแล้ว
หลวงตา
หลวงตา ขึ้นมาเร็ว
หลวงตานิมนต์ครับนิมนต์
โอ้หลวงตาแกไม่ค่อยไหวแล้ว
โอ้
พักนี้ไม่รู้เป็นไรแกกินลิงเข้าไป
ดูสารคดีบ่อย
เออ มโนราตัวใหญ่
เฮ้ย หลวงตา
อย่าซดอย่าซด
เฮ้ย หลวงตา หลวงตาของเขา
โอ้หลวงตาเล่นของสูงวะเนี่ย
เอาไม่ได้
เอาไม่เอาไม่
ถ้าเป็นไปได้ให้ทหารที่ลพบุรีมาจับไปได้ไหมคะเนี่ย
พระ
ไม่ใช่ลิง
ไอ้กลางแล้ว
ฮะ
กลาง แต่
อยู่วังกลาง
ไอ้ขา
น้ำค้าง
ไอ้ขาอ่ะ โอ้ยเจ้าไม่ชอบ ชอบ
ค้างค้าง
จ๋า
เอาไปค้างฮะ
จ๋าว่ะ
อะไร
ไม่เจ๋ว่าอ่ะ
ฮะ
ฮัลโหล
ลิโพ
ได้โล
ตักบาตรเทโว
ใส่บาตรได้พองเหรอ
เอา
โม
นมัสการ
นะโม
โม
นะโม
โม
เดี๋ยวหลวงพี่
หลานชายหลานชาย
อ๋อ
โยมมา
เอ้ย
เจ้าค่ะ
ถวายพระป่า
ระวังหมาจะไปกัดไว้นะโม เดี๋ยวหมาจะไปกัดโยมเขาเข้า เอามาไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเลี้ยงอะไรเนี่ยเฮ้ย ฮะ หมาไหนละหมาไม่เห็นหมาเลย
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ น้ำอะไรเนี่ย
หลวงพี่นิมนต์
เลี้ยงพันธุ์อะไรเนี่ย
โอ้ย1,500ครับผม
ไม่ได้ถามราคาหมาถามว่าหมาเนี่ยเป็นพันธุ์อะไร
อ๋อพัน อ้าวไปไหนกันหมดวัดเลยครับอ่ะ
ไปรับบิณ
นี่อยู่ข้างล่างเองก็ต้องมาด้วยนะ
อ๋อมีส่งน้ำโมด้วย
มีของนโมด้วย
เลยครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับ
มา
เฮ้ยพระกี่องค์กันแน่นะไป5 องค์แล้วน่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เฮ้ยตี ยกพวก ตีพระวัดข้างๆไหม
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
นั่นหัวคนหรือหัวเข่าอ่ะ หัวคน
แย่
อ่ะนิมนต์
ก็
เข้าใจนั่งเรียงกันสี่เลยนะ
เรียงกันสี่แล้วทำไม
ก็นั่นไง แบงก์ก็ เกิดแก่เจ็บตาย
มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจธรรมอะไร
ไอ้คนข้างหลัง
ลา
เอาวางไว้บน พระประเคนเลยจ้ะคุณโยม เอานับ1 2 3นะ
พุทโธ
พุทโธ
ยธัมโมยสังโฆ
สังโฆ ไม่ไปสั่งอย่างอื่นเนาะ ดีแล้วดีแล้วเรียงเขาไว้ อะไรนะจ๊ะ ขอรูปไม่ได้จัดเป็นพระห้ามขอรูปพระนะ ไม่ได้เดี๋ยวเป็นอาบัติตายเลย
โฟโต้
ฟอโต้
โฟโต้
ฝนไม่โต
ถ่าย
มีนมฝนไม่โต
ไว้เลยนะคะเผื่อใครไม่อยู่จะได้วงไว้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เก็บเลย
เก็บของก่อนเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
โอ้เก็บของโอ้
ฝากไว้ให้คุณโยมคุณโยมก็ช่วย
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
คุณโยมก็ช่วยเก็บให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไง
ขอบใจขอบใจ
ลูกศิษย์
โอ้
นั่นนี่ลูกศิษย์หรือลูกสัตว์เนี่ย
นะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ดีมากดีมากฝากจ้ะฝากด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวกลับวัดเดี๋ยวเอาไปอีกทีหนึ่ง
อ้าวลวงหน้าครับ ลวงหน้าเอาตังไปแล้วครับ
ไม่เขาเอาออกให้เฉยประเดี๋ยวมันจะถือยาก
โอ้
เดี๋ยวมันจะถือยากถือเย็นนิดหน่อย
เขาไม่ได้ถือนะครับ
โอ้โหพระยังไม่ได้ฉันเลยโยมแดกซะแล้ว ถูกแล้ว
อ่ะหลวงพี่ไม่ขึ้นมานั่งด้วยกันเหรอครับ
ไม่ใช่พระ